แป้งพัฟหนึ่งตลับเนี่ยควรที่จะดูแลเรื่องอะไรให้เราได้บ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ แป้งพัฟนะคะ ก็เป็นไอเทมที่ติดตัวของสาวๆทุกคนเลย ไม่มีก็ไม่ได้เนาะ เราจะใช้แป้งฝุ่นยังไง ถ้าเรายิ่งอายุมากขึ้น เราก็ควรที่จะต้องทาแป้ง ปกปิดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำ ดังนั้นเนี่ยแป้งพัฟที่ดีก็ควรที่จะมีคุณสมบัติที่พร้อมในหนึ่งเดียวในหนึ่งตลับ ก็คือทั้งปกปิดคุมมันกันเหงื่อกันน้ำ แล้วก็กันแดดด้วยค่ะ สารสกัดอะไรล่ะคะ ที่จะดูแลผิวหน้าเราได้ดี วันนี้พี่ป้อจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ส่วนผสมที่สำคัญที่ควรที่จะอยู่ในแป้งพัฟหนึ่งตลับนะคะ ก็คือ Aloe Vera Extract ค่ะ จะช่วยในเรื่องของการดูแลปกป้องผิวจากแสงแดดได้ด้วย แล้วก็ยังบำรุงให้ความชุ่มชื้นต่อต้านริ้วรอยได้ด้วยค่ะ ส่วนในเนื้อแป้งมันก็จะเป็นพวกเทาข้ามอะไรต่างๆ ถ้าเป็นแป้งพับทั่วไปนะคะ แต่สำหรับแป้งพับตลับนี้ค่ะ ก็จะมี Oryza Sativa หรือว่า Rice Powder ค่ะ ก็คือ แป้งจากข้าวเจ้านั่นเองค่ะ มันมีโมเลกุลที่เล็กไม่เหมือนแป้งข้าวเจ้าที่อยู่ในครัวแล้วนะคะ ที่เขาทำอาหารแป้งข้าวเจ้าอันนี้เราต้องมาทำการบดด้วยวิธีการบดที่พิเศษมากเลย เพื่อที่จะทำให้ตัวโมเลกุลของมันนะเล็กมากๆเลยนะ มันจะได้เกาะผิวติดผิวได้ดี แต่ว่ามันมาจากธรรมชาติมันจึงปลอดภัยค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็จะต้องมีน้ำมันที่บำรุงผิวสำหรับตัวนี้ก็ดูส่วนผสมแล้วจะมีน้ำมันที่ชื่อว่า Safflower Seed Oil หรือว่าน้ำมันดอกคำฝอยค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดสิวผดผื่นแล้วก็ทำให้ริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยจางลงได้ด้วยค่ะ และลดการอักเสบของผิวทำให้ผิวเนี่ยมันอักเสบน้อยลงนะ มันก็จะทำให้เกิดริ้วรอยช้าลงด้วย นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีน้ำมันงาค่ะน้ำมันงาเนี่ยที่ใช้นะจะเป็นน้ำมันงาสกัดเย็นค่ะ เพราะว่าเวลาเราสกัดเย็นนะ มันจะไม่ไปทำลายพวกสารสำคัญต่างๆที่ดีในน้ำมันนั้นออกไป ก็ได้แก่พวกสารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ต่อต้านพวกเชื้อแบคทีเรียค่ะ มันจะช่วยทำให้ชะลอการแก่ของเซลล์ต่างๆ ลดการลุกลามของพวกผื่นก็ทำให้ผิวหนังเนี่ยชุ่มชื้น ผิวหนังก็เรียบเนียนด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ